ครับสวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องพรานต๋าย Channel นี้ผมก็ กลับมาเทศกาลสงกรานต์นะครับ นี่น้องก็ จะ มา ปิ้งหมูนะฮะหัวหมูหน้ากากหมู
อันนี้จ้างมา
จ้างมาจากตลาดสลาน้ำร้อน
ถูกต้องในราคา2 สลึง นี่การแล่หมูทำไมใกล้ทำไมใกล้ทำไมใกล้ นี่การแล่ฮะ การแล่สุดยอดจริงๆมืออาชีพเลยนะ ระดับประสบการณ์อย่างน้อย20 ปี
เหมือนเกิดมาแล้วทำเลยอะฮะ ยิบท้า มีแจกมีไหม
เฮ้ยอะไรที่มือวะ นี่ครับเราก็จะหมักแค่นี้นะฮะซีอิ๊ว ขาวนะฮะ
ต้องใส่ใบกัญชาด้วย
เดี๋ยววันนี้ไปหาใบกัญชาก่อนฮะ
อ่า
ทางการบอกมีต้นด้วยนะฮะ อันนี้ได้ใช่ไหม
แป๊บนึงยังไม่ได้
อันนี้
จะแดกได้ไหม
พูดมากไง อันนี้เดี๋ยว
เกี่ยวอะไรกูอ่ะ
ผมจะไปตั้งเตาก่อนนะไปตั้งเตาก่อน ใส่เรื่อย พอแล้วครับเชฟ ดูแล้วจะแห้งเติมหน่อย เมนูง่ายๆทำกินได้ครับ สูตรขี้เมา เดี๋ยวเราไปปิ้งกันเลยปล่อยมันหั่นไปก่อนตัวเนี้ยดูแล้ว อีกนานอ่ะตัวเนี้ย
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วครับ ได้แล้วครับเพิ่มซีอิ๊วขาวหน่อยครับ
รสดีเนี่ยรสดีเนี่ย
รสดีรสดีดีหน่อยครับ
กระป๋องด้วย
ปลาป๋องพวกใส่บอกใส่ปลาป๋องครับ
ปลาป๋องมักหมู
นี่นะครับหัวหมูไอ้หน้ากากหมูไปเรามาย่างกันเลย ตามมา
เด็กเดินตามรอกินหน้าดูเนี่ย
มาใกล้มาใกล้มาใกล้เฮ้ยเห็นใกล้นะ การย่างนะฮะเราต้องเอาทางหนังลงนะฮะ เอาทางหนังลง นี่ เนื้อข้างแก้มมันเนี่ยเนื้อข้างแก้มมัน น้ำดูดกันโปรดติดตามตอนต่อไปครับ
นี่นะครับหมูเราตอนนี้ก็ เหลืองหน่อยๆนะครับ แต่เรามาดูหน้าคนย่างหน่อยนะฮะ คนย่าง โอ้โห เด็กที่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้ว่าหมูหรือคน ย่างเนี่ยอันไหนใหญ่กว่ากันนะเนี่ยโอ้โห
อืม
นี่เรามาทำพริก จิ้มหน้ากากหมูกันนะครับนี่พริกขี้หนูใส่ลงไป กระเทียม ดูก่อนมันไหนมันฝ่อป่ะ กระเทียมใส่ลงไป คลุก
ใส่ลงไป
ตำ
<laughs>
อยู่นอกผมก็ได้พี่กะ
พอ มะนาวบีบไปเลย
เมียใช้ทำกับข้าวบ่อยครับ
มะนาวที่บ้านนะเนี่ยมะนาวที่บ้าน ชูรส
ไข่หมด
แม่งหมดเลย
ผงนัวผงนัวใส่ลงไป น้ำปลาใส่ลงไป น้ำตาลใส่ลงไป
ใส่เป็นช่องเลิกเลยอ่ะ
ชิมรส กดน้ำอุ่นมาหน่อยนึง เพิ่มความเปรี้ยว ลงไป ไม่เค็มใส่ไป น้ำอุ่นลงนิดหน่อย ชิมรสอร่อยกินได้ เพิ่มความนัว ไฟหอม ไป
เป็นของกระสี
ชิม โอเค หน้าตาเป็นแบบนี้ อร่อย
อืม
บันทึก มาครับตอนนี้ หน้ากากหมูเราก็สุกที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หมดไปแล้ว
วันนี้เราก็มาชำแหละแล้วนะ
อืม อ้าว เออมันน่าย่างเอาไปยำอ่ะ
อุ้ยกระเด็นกระเด็น ไม่ร้อนนะครับใช้มือดีกว่าครับมันเกะกะ
โอ้กระดูกด้วยนะโลโลโลนี่นะ กระดูก ซุกแล้วแกเถอะ
จะได้กินดีไหมเนี่ย
มันร้อนมากเลยนะ
ให้เย็นๆหน่อยก็ไม่ได้เลยไง
ตอนนี้ลองถ่ายกองเชียร์นะครับกองเชียร์มารูเต็มเลยครับ กองเชียร์นะฮะ
ไอ้นี่เสียจะกินไอ้นั่นน่ะ
กองเชียร์ผมนะครับเนี่ย
โอ้โหยังไม่สุกมียังไงอะแดงเลย
เฮ้ย
สองเสียก็เด็ดเลย
กระเด็นครับกระเด็น
มาไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบไปละ น่ากินไหมไง
นี่นะครับ
เบาๆเบาๆตกแก้ว
ตกอีกแล้วนะครับผมตกอีกแล้วก็เสร็จหมานะครับมีหมาอยู่นะครับมีหมาอยู่
เจ๊ไอ้บ๊อบ อีกแล้ว เสร็จหมาบ๊อบอีกแล้ว
นี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ บันทึกเลยบันทึกเลย ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีมากครับหมูก็ยังเหลือนะฮะหน้ากากหมูนี่ก็ได้มาหน่อยนึงนะครับ ผมก็
มีกี่อันนะ
ขอจบคลิปลานไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ